สวัสดีครับ ผมต้นเจ้าของเพจและเจ้าของร้านบ้านต้นทอยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงข้อดีของการสะสมงานปั้น หรือเรียกอย่างว่างาน Statue นะครับ ข้อดีของงานปั้นข้อที่หนึ่งนะครับ คือความสมจริง เพื่อนๆลองนึกภาพดูนะครับ ตัวละครที่เพื่อนๆชื่นชอบ ไม่ว่าจะในโลกการ์ตูน อนิเมะ มังงะ ตัวละครในเกม และยังมีตัวละครจากโลกภาพยนตร์ดังๆอีกมากมายนะครับ หลุดออกมาจากหน้าจอนะครับ ให้เพื่อนๆได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดนะครับ ไม่มีอะไรเทียบเท่ากับงานปั้นงาน Statue ณทุกวันนี้ได้แล้วนะครับ และยิ่งความทันสมัยของเทคโนโลยีนะครับ ยิ่งทำให้งานปั้นงาน Statue ทุกวันนี้นะครับ สมจริงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ข้อดีของงานปั้นงาน Statue ข้อที่สองนะครับ คือ Limited คำว่า Limited นะครับ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ คือการผลิตสินค้านั้นๆในจำนวนจำกัดนะครับ เพื่อนๆลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าความต้องการของตลาดมีมากกว่าการผลิตล่ะ อะไรมันจะเกิดขึ้น แน่นอนครับ การแย่งชิงจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เพื่อนๆสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับว่าเวลาถ้าค่ายไหนนะครับ เปิด pre-order มานะครับ บางค่ายนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ ยอดออเดอร์เต็มนะครับ หรือไวกว่านั้นนะครับ บางค่ายเปิด pre เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ ยอดออเดอร์สั่งจองนะครับ ก็เต็มทันทีเลยนะครับ ทำให้รู้ว่าความต้องการของตลาดมีมากมายแค่ไหนนะครับ ข้อดีของงานปั้นงาน Statue ข้อที่สามนะครับ คือราคาขึ้นนะครับ ข้อนี้นะครับจะเกิดขึ้นได้ต้องเป็นผลพวงมาจากข้อสองด้วยนะครับ เพื่อนๆสังเกตได้ง่ายๆนะครับว่าถ้าความต้องการของตลาดมีมาก แต่จำนวนของสินค้ามีน้อยนะครับ แน่นอนครับ ยังไงราคาก็ขึ้นแน่นอนนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับทางค่ายด้วยนะครับ ว่าทางค่ายนะครับ ผลิตงานออกมาดีไหม ได้มาตรฐานไหม องค์ประกอบโดยรวมสมบูรณ์ไหม หน้าตาทุกอย่างสมจริงไหม ถ้าทุกอย่างนะครับทางค่ายทำออกมาดี แล้วจำนวนการผลิตผลิตมาน้อยด้วยนะครับ บอกเลยนะครับว่างานชิ้นนี้นะครับ ราคาขึ้นเป็นเท่าตัวแน่นอนครับ